สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พามาชม รั้วไฟฟ้านะครับ เป็นรั้วไฟฟ้าล้อมสัตว์นะครับ นี่นะครับ ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ เป็นแบตรถยนต์นะครับ การต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็น สายไฟนะครับ ฝั่งสีแดงนี่ก็ สายไฟส่วน สีดำก็คือสายรั้วนะครับ อันนี้เป็นสายดินนะครับ นี่นะครับก็ตกลงไปประมาณ ประมาณอันนี้เหล็กนี่น่าจะ ประมาณ สัก สองไม้บรรทัดนะครับ นี่นะครับไฟจะกระพริบนะครับเดี๋ยวจะบังให้ดูนะครับ ปุ่มนี้ก็เร่ง เร่งการปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงฉนวนนะครับ นี่นะครับ ตรงที่โตกับหลักเสานะครับ ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับเจาะรู สองข้างนะครับฝั่งนี้ก็ยึดกับ หลักนะครับฝั่งนี้ก็เป็นรั้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูกระแสไฟนะครับ นี่นะครับการเช็คไฟของผมนะครับรั้วมันอยู่ติดกับ เสาลวดหนามนะครับ นี่นะครับก็เอานี่มาเตะดูนะครับ นี่นะครับตรงนี้ ก็จะเห็นไฟอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้า ถ้าลวดตัวนี้นะครับมันลง ไปโดน ไอตัวลวดหนามนี่นะครับถ้ามัน ลวดหนามนี่มันยาวนะครับ หรือว่ามันฝังดินไอตัวรั้วนี้นะครับ มันก็ไม่มีไฟนะครับไฟมันลงดินหมดนะครับ นี่นะครับก็ระวังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไอ้ลวดหนามนี่มันไม่ลงดินก็ไม่ค่อยเป็นไรนะครับดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับควายก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เอาลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับไอ้พื้นที่นาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณสิบไร่นะครับ สิบไร่โดยประมาณนะครับควายไปโน่นแล้วนะครับ นี่คอกนะครับ โน่นนะครับควายอยู่ไกลๆโน่นนะครับ ควายประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ โน่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามรับชมนะครับขอบคุณครับ